สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พ่อใหญ่พาลงมาสะอันผักบุ้งได้หลายเติบแล้วไปเบิ่งกันเลย นี่สะตากแดดแล้วก็มาสุม ให้มันแห้งยังสิมาสุม เหลือหลายเติบ หลายเติบหลายเติบ สุมบักม่วงหิมพานต์ก่อน ทั้งแดดทั้งร้อนใส่กัน คักปานหยัง ตากแดดให้มันแห้งจั่งสุม ถ้าบ่สุมมันสิแพร่ เดี๋ยวมันจะแพร่ หากกำลังโป่งขึ้นขาวจนพูน พูน บักหลายหนึ่ง ร้อนคัก ทั้งร้อนทั้งแดดใส่กัน คักปานหยัง มายายผักบุ้งคือเก่ายังบ่แล้ว วันนี้วันนี้จะเสร็จ มื้อนี้ก็แล้วมายายแต่เช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น เสียงนกเจี๊ยวเจี๊ยวจู้เจี๊ยวอยู่ นี่นำกกไม้ ไสบุ เห็นมันดอก นกก็ได้ นกเลี้ยงควายอยู่พู้น โอ้ย เห็นบ่ พู้นเลี้ยงควายอยู่ นกกระสา นกกระเจ้า นกเจ้า นกเจ้า นกกระสาขายาวจนเหิน ปลาบ่อนวุ้เว้ยวุ้เว้ยอยู่ ฟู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 